สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา
KFC บ้าน
หืม
KFC แบรนด์บ้านๆ
<laughs> วันนี้เราจะมาออกแบบตัวละครของเราเองนะคะ
KFC เหรอ
KFC
หมายถึง KFC เหรอ
ไม่ทราบว่าเกมนี้คือเกมอะไรนะคะถ้าใครรู้ก็
อืมโปรดักต์อืม
คอมเมนต์มาได้นะคะ
เหรอพรีเมียมกว่าเหรอ
อร่อยกว่าอร่อยกว่า
จริงเหรอ
อืม
บ้านเราไม่มีนะ
อ๋อ ลืมใส่ตาค่ะ
แล้วเขากินที่ไหน
เดี๋ยวเราจะลองมาทำเป็นตาแมวดูว่ามัน
หืม
กินที่ไหน
โอเคหรือเปล่าคะ
เออตอนนี้มาก
ถ้ามันไม่โอเคก็จะไม่เอาค่ะ
อายุมาก
โอ้ย เจ็บ
ไม่โอเคเป็น ที่สุดเลยค่ะ
กินที่ไหนก็เรื่องของเขา
งั้นก็ตาสีฟ้าละกันค่ะ สวยมากค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสีฟ้าก็
ชาเลย ไม่มีความรู้สึกเลย
ไม่ทราบว่าจะรู้สึกยังไงนะคะ
ไม่ได้ใจมา
แล้วตกลงจะพูดทำไม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาเลือกกันว่าเราจะเอาปากแบบไหนดีนะคะ งั้นเอาเป็น
เดี๋ยวนะ
ปากแบบ
เราสั่งชาบูมาเนี่ยเราจะกินอะไร
นี้แล้วกันค่ะ ไม่สวยเลยอะ
โอ้ยไม่ได้หนูกลับ
เอาแบบนี้แล้วกันค่ะ
เราจะกินยังไง
สวยงามเลิศมากเลยค่ะ
ต้องมาต้มน้ำอีก
เดี๋ยวเรามาเลือกสีผมกันเลยค่ะ
ไม่รู้
ชาบูเยอะชาบูกิมจิ
นี่
ชอบสีฟ้าค่ะ
แพงไหม
สีนี้ก็โอเคอยู่นะคะ
ไม่ไม่ชุดนี้ไม่ดีเหรอ เริ่มต้นที่ 50
น่ารักมากเลยค่ะ เกมนี้
เริ่มต้น
สวยๆ ชอบมากเลยค่ะ
กินคำหนึ่งให้ดี
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนทรงผมกันก่อน
ป๊อปคอร์นเมเจอร์
นี่ก็บังตาเดี๋ยวตาเหลนะคะ ไม่เอา
อืม ป๊อปคอร์นเมเจอร์ TGV โลตัสสุราษฎร์ธานี
เอานี้แล้วกันค่ะ ก็น่าจะโอเคกว่านะคะ
อ้าวโลตัสมีเมเจอร์ด้วย
อืม
TGV เหมือนกันทำไมไม่เปลี่ยนเป็น
ไม่โอเคค่ะ
เซ็นทรัลในนั้น SF
เออเซ็นทรัลเมเจอร์นี่หว่า
ไม่โอเคเหมือนกันค่ะ
VGV นี้ก็ซีนีเพล็กซ์หรือเปล่า เหมือนที่โลตัสบ้านเราใช่ไหม
อืม
เกือบไม่เห็นนะคะ
อืม เอาไม่เปิดเลย
เอาชุดสีออกเขียวๆหน่อยแล้วกันค่ะ
ไม่ใจ
นี่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ชุดนักเรียน ก็โอเคอยู่นะคะ
อะไร
ชุดป๊อปคอร์นนี่
อ๋อนี่ นึกว่าจะไม่เห็น
มีชุดเล็ก 500กว่าบาทชุดไซส์ก็มี
นี่ก็น่ารักนะคะเนี่ย
โอ้ยแล้วแต่ตัวเองแต่ตัวเองอยากกิน
เลือกไม่ถูกเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นอะ
นี่แสงสูงอ่ะ
เอ๊ะ นึกอะไรออกละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นโทนคริสต์มาสละกันค่ะ
ซุปเปอร์ไซส์
โทนคริสต์มาสอู้ตาย
มีความอยากลองดูว่า
ไม่สวย
ไรเดอร์อีกคนนึงจะเป็นแบบนี้แบบเมื่อกี้ไหมเหรอ
ก็
เพราะโลตัสมันไม่ไกลไง
เอาแบบนี้แล้วกันค่ะ
เนาะ
ก็โลตัสเลยโค้งไฟแดงที่ก่อนถึงเซ็นทรัลอ่ะ
เหมือนเห็นทรงผมที่ต้องการค่ะ
ถ้าไปจากนี่ไฟแดงอยู่นิดนึง
นี่ไงคะ สมกับวันคริสต์มาสมากเลยค่ะ
คิดถึง
โอ้ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
ป๊อปสตาร์คาว
เอ๊ะว่าแต่ตรงนี้มันจะมีถุงเท้าคริสต์มาสไหมคะ
นิ่งคาวเบีย
โรตีดีกว่าไหมเนี่ยถูกดี
มีค่ะ
ป๊อปคอร์นแพง
ก็เหมือนอันเดียวกันเลยนะคะ
2,100
ไม่โอเคไม่โอเคค่ะ
โรตีดีกว่า
เอ๊ะชุบ
โอ้ยเจ็บ
คิม
ไม่มีไส้กรอกด้วยไม่ใช่บ้านเราไม่มี
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลอง เราจะเป็นนักร้องวันคริสต์มาสดีไหมคะเนี่ย หรือจะเป็นอาจารย์ดี
ไม่ทราบค่ะ
ทำไมแอร์มันเย็นขึ้นวะ
อากาศข้างนอก
น่ารักค่ะแบบนี้แหละโอเคเลย
ก๋วยจั๊บไม่เหลือ
ไม่เข้าค่ะไม่เข้า
สนใจไหมก๋วยจั๊บ
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ไม่เข้ากับโทนคริสต์มาสเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็พอโอเคอยู่ค่ะ
สปอนเซอร์ ชาบู
แต่ไม่เอาดีกว่า
นิกุยะไม่ใช่ เนื้อย่าง
ขอ อนุญาตตัดสินใจสักครู่นะคะ
เซน เซน
เซนติ
อ่ะอันนี้เลยค่ะ
เซนิกุยะไง
นี่
ก็เห็นอ่านอยู่เมื่อกี้
เอาเป็นลายซากุระดีไหมคะนี่
นิกุยะ
อ่านไปเมื่อกี้
แบบนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะแต่มันดูเป็นอันใหญ่ไปหน่อย
เย็นจังไอศครีม
นี่ก็น่ารักสมคริสต์มาสนะคะ
ปังโคด้า สเต็กเบคอน
งั้นเอานี้ดีกว่าค่ะ
ไปไกลอีกแล้วไปแต่ไกลแต่ไม่ดีแล้ว
ถ้าเกิดเป็นวันคริสต์มาสก็ต้องคู่กับกวาง
เรนเดียร์
กวางเรนเดียร์ ไม่มีขกกวางเหรอคะ เขากวางเหรอคะ ไม่มี มีแต่มงกุฎ
เอานี่แหละ
งั้น ไม่เข้าเลยค่ะ อันนี้ก็เข้าดีนะคะงั้นเอาอันนี้ละค่ะ ดูเป็นวันคริสต์มาสดีค่ะ
เอาหน้าอะไรตัวเอง
สั่งอะไรนะ
ดับเบิลชีส
ตรงนี้ก็
เอ้ยพิซซ่า พิซซ่าของอะไร
ฮาวายเอียน
พิซซ่าของอะไร
โอ้
พิซซ่าทั่วไป
น่ารักค่ะ แต่ว่า
ฮะ
พิซซ่ากระดาษ
สลัด
ไม่ค่อยแน่ใจว่าเข้ากันหรือเปล่านี่ก็
หรือจะมี นะ
โฮมเมด
ชอบแมวนะคะแต่นี่มันใหญ่ไปหน่อยไปไหมคะเนี่ย
อืม
เอาหน้าไหนก็ได้ที่เป็นหน้าที่ใส่
เอางั้นเอาอันนี้แหละค่ะ ซากุระที่สวยงาม
มอสซาเรลล่าชีส
อันนี้ก็นะอันนี้
ถึงจะไม่ค่อยเข้ากับคริสต์มาส
มัน
ก็โอเค
เท่าไหร่
โบกมันโบก
มันไม่ได้บอก
โอ้ snowman
ไก่ ไก่ชีสที่มีชีส
ไม่เข้าเลยค่ะ แต่ว่า ชอบ snowman นะคะ
ก็สั่งอีกง่าย
อยากจะลองปั้นดูค่ะ
ฮาวายเอียน
พอดีว่าประเทศไทยบ้านเราร้อนค่ะ
กลางหนึ่ง
ไม่มี snowman ให้ปั้นหรอกค่ะ
กลางพอไหม
เพราะประเทศไทยค่ะ
พอพออย่าใหญ่นะเลี่ยนกินเยอะไม่อร่อยมีน้ำอัดลมไหม
ราคาต่างกันเยอะอยู่นะ
คริสต์มาสควรคู่กับอะไรคะ
6ชิ้น 89 8ชิ้น 149
เนี่ย งั้นก็ไม่ต้องคู่กับอะไรเลยค่ะ
นะ
ปีก เพื่อ
ชีสกับชีสทะ
ใหญ่ไป
ชีสชีสใช่ไหม
ชีสธรรมดา20เพิ่มชีสทะ50
เอาชีสธรรมดาก็ได้
ก็เป็น 89 เป็น
คิดไม่ออกเลยค่ะมันน่ารัก
209 บาท
อันนี้อะไรล่ะคะ
เอาโค้กหรือเป๊ปซี่มาด้วย
ใครทราบก็บอกด้วยนะคะมันคืออะไรมันคืออะไร
อืมไม่มีอะไรไม่มี
ไอ้สองอันนี้มันคืออะไร
ร้านพิซซ่าไม่มีน้ำอัดลม
อืม
โห
เหมือนอาหารอีสานที่มีข้าวเหนียว
อันนี้ก็สาย dark ไปหน่อย
ของเขาคือ ไส้กรอกมิกซี่
เลือกไม่ถูกเลยค่ะคุณผู้ชม
ดับเบิลชีส หน้ามิกซี่อ่ะมิกซี่มันคืออะไรวะ
อันนี้
น่ามันไม่บอก
กระต่าย
อ๋อปูอัดมิกซี่ เบคอนชีส
คิดไม่ออกเลยค่ะผู้ชมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
มันก็ใช่
งั้น เอานี้เลยค่ะ ดูเหมือนเราต้องดูโฆษณาอีกแล้วนะคะ ไม่ค่อยชอบโฆษณาเท่าไหร่เลยค่ะ
ไปสโมกกี้
อุ๊ย
แฮมชีส
แมว ถ้าเป็นแมวนี่ชอบนะคะแต่ถ้าโฆษณาที่มันไม่เกี่ยวกับแมวหนูไม่ชอบเลยนะคะ
ตาย ต้องปรุงออก
ก็ถ้าใครชอบดูโฆษณาก็ขออภัยด้วยค่ะ <laughs> อะไรเข้ากับคริสต์มาส นอกเหนือไปจาก
ดับเบิลชีส
แท้แด เข้ามากเลยค่ะ
เขามีกางเกงเสริมก้นด้วยตัวเอง
แต่มายืนโพสท่าอยู่กลางป่า
หืม
มีกางเกงในเสริมก้นด้วย
หนาวทำไมคะเนี่ย
ยังไง
ก็ สร้างไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย
เสริมก้น เหมือนเสื้อในมีฟองน้ำใช่ไหมกางเกงในก็มีฟองน้ำ
นี่คือกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งค่ะ
อะไรใครเหรอเนี่ย
แล้วใครคือลูกแก้ว โอเคนี่คือลูกแก้วค่ะ
โอ๊ย
ก็คือหนูเอง
โอ๊ย ตัวเอง
สวยงาม
ก็ตัวเองให้เขากินเยอะ ตัวเอง โอ๊ย ดูหน่อยดูหน่อย โอ๊ยขอโทษเข้าตาเหรอ
สำหรับวันนี้ก็ต้อง
นี่ ไหนดูหน่อยแดงไหม
บายเขียนไงกันคะ <laughs> งั้นเขียนภาษาไทยเลยละกัน อาจจะพิมพ์ช้าหน่อยนะคะพอดีไม่ค่อยชินมือ
ผมจะรถมาเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลกรุงเทพ
บายค่ะทุกคน ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ
ตู้ไปไหนอะ
อืม
โอ้
อ๋อแล้วไปไม่เข้าตา
ตาย
น้ำบ้องหู
สมน้ำหน้า
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวอีกนะอีกทีไหม
บ๊ายบายค่ะทุกคน นี่อะไรคะเนี่ย บ๊ายบายค่ะทุกคน
ของตัวเองเอาชีสเหรอ
ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ
ดีกว่าใช่ไหมเอาที่มึงทานได้